สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ องค์นี้มีธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังชัดเจน นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระไว้ สังเกตนะมีร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ มีความเก่าชัดเจนนะครับ พระสมเด็จยุคปลาย จุดที่เราจะต้องมาสังเกตก็คือ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ด้านขวาเห็นด้านบนเห็น ด้านซ้ายหรือเส้นวาสนาก็เห็นนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงการนั่ง พระยุคปลาย จะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคม แล้วก็จะมีรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานสิงห์ ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง คมขวานบางแม่พิมพ์อาจจะตกท้องช้างเล็กน้อย แต่พิมพ์นี้องค์นี้ คมขวานค่อนข้างจะตรงนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานล่างสุด พระยุคปลาย ส่วนมากปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่า ปลายฐานด้านซ้าย อันดับสุดท้ายเราก็มาดูตรงร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ตรง ฐานล่างสุด จะเป็นลักษณะยุบตัวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงเต็มที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดานะครับ เป็นพระที่มีความงดงาม มีการถนอมเนื้อพระ อย่างชัดเจน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้ม มีใบหูที่เห็น ก็คือใบหูข้างซ้ายนะครับ เป็นพระที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยกสุโขทัย หน้าอก เราเห็นสันของเส้นสังกติคมชัดนะครับ พระองค์นี้ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึก เนื้อหาบ่งบอกว่าเป็นพระเก่านะครับ ถึงแม้จะมีการ ลงรักถนอมเนื้อพระไว้ แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็พอมองเห็นนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ เส้นสายสมบูรณ์งดงาม เป็นพระที่ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ไม่ผ่านการใช้บูชา เนื้อยังไม่เปิดนะครับ ในวงการพระสมเด็จ มักจะนิยมเนื้อพระสมเด็จที่ ผ่านการใช้บูชา เป็นพระที่เนื้อเปิดแล้ว ซึ่ง จะเห็นรายละเอียดต่างๆเช่นมวลสาร หรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ได้ชัดเจนกว่าพระที่ ไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ พระองค์นี้ถ้าเอาขึ้นขอสักพักเนื้อก็คงจะ งดงามกว่านี้ ด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีบิดมีเบี้ยว สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าธรรมชาติของพระเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะต้องมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ด้านหลังของพระองค์นี้ เป็นหลังที่จงใจสร้างขึ้นมา โดยนำเอาไม้กระดานที่มีลักษณะแบบนี้ มากดแม่พิมพ์พระ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการ ระบุว่าหลังพระแบบนี้เป็นตระกูลไหน เป็นผู้จัดทำพระชุดนี้นะครับ หลังแบบนี้เราก็เจอ ในพระสมเด็จลายแม่พิมพ์ ลายเนื้อนะครับ รอยปริรอยแยกที่เราเห็นเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดู เราจะเห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม แล้วก็เห็นร่องรอยของความเก่าที่ลงไปเกาะจับติดนะครับ ด้านข้าง ก็บ่งบอกว่าเป็นขอบพระที่ตัดขอบด้วยมือ มีรอยปริรอยแยกรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบชัดเจน บ่งบอกถึงพระองค์นี้เป็นพระเก่า มีอายุถึงยุค ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงาม พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป ลำคอก็มีความสูง หน้าอกก็นูนเด่นซอกแขนค่อนข้างจะลึก เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์ก็งดงาม ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานชัดเจน เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ถูกเก็บ โดยไม่ผ่านการใช้บูชาไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ถือว่าเป็นพระที่ งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า เราจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีเศษลักติดอยู่นะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็น ภาพนี้เป็นภาพของพระเกศซึ่ง แกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายขยุกขยิก มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น อย่างเช่นจุดนี้ น่าจะเป็นดินกำแพงนะครับ สีสันของเนื้อพระ ก็มีหลายสีผสมปนเปกันไป สีเหลืองๆที่เราเห็นนี้ก็เป็นลักษณะของน้ำลักที่ถูกคุมไว้ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก เส้นของสังกติคมชัดนะครับ ซอกแขนลึก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา สิ่งนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของวงแขนนะครับ เส้นสายมีขยุกขยิกมีความพลิ้ว มีร่องรอยของรักเก่า ที่ยังติดอยู่ บ่งบอกว่าเป็น พระสมเด็จวัดระฆัง ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย เส้นตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เท่านั้นที่จะมีเส้นชายจีวรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ถ้ากดพิมพ์ได้ลึกกว่านี้ก็จะเห็นพระบาทซ้ายชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ ปลายฐานสิงห์ก็เชิดขึ้น ในพื้นที่ส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อหาบริเวณใต้ฐานก็แห้งสนิท ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย สิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูนั่นก็คือดูธรรมชาติของ องค์พระว่าจะเป็นอย่างไร มีธรรมชาติของความเก่าหรือไม่ มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุด หัวฐานฝั่งขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา พระองค์นี้มีความเก่าและขอจับติดชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีขยุกขยิกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เม็ดนี้เป็นเม็ดของเศษว่านนะครับ บริเวณพื้นผิวก็มีร่องรอยของรักเก่าที่ลงไปเกาะจับติด ตรงนี้เป็นแขนขวา ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ ถ่ายเห็นถึงธรรมชาติของเส้นสายว่าเป็นลักษณะของพระเก่า พระที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระ บริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านในก็เช่นเดียวกัน มีรอยแยกรอยแตกอยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหินมงคล ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นซอกแขน ตรงนี้เป็นพื้นผิว เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูรอยแตกตรงเส้นแขนนะครับ แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกัน สีสันขององค์พระนะฮะ พระเก่าพระแท้ พระที่มีธรรมชาติที่โอเค สีสันต้องมีหลากหลายแบบนี้ ในสีเข้มยังมีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม ภาพนี้เป็นภาพบริเวณพื้นผิวนะครับ ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารต่างๆ ถ่ายให้เห็นถึงเศษลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ เม็ดนี้ก็เป็นลักษณะของหินมงคล ตามรอยแยกรอยแตกเราจะเห็นปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซม แล้วก็เห็นเศษลักเก่าที่ยังติดอยู่นะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในด้านหลัง โดยเฉพาะตามขอบ เม็ดนี้เป็นลักษณะของเม็ดของดินกำแพง ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของ พระสมเด็จองค์นี้ตามรอยแยกรอยแตก ตลอดจนถ่ายให้เห็นถึงมวลสาร ที่ปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพบริเวณ มุมล่างสุดนะครับ ซึ่งเราอาจจะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่ามีมวลสารค่อนข้างจะโอเค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดดำจุดแดง เรื่องของผงวิเศษผงพุทธคุณ เรื่องของดินกำแพง และที่สำคัญที่สุดก็คือมีร่องรอยของรักเก่า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่จะมีการถนอมเนื้อพระไว้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นบริเวณหน้าอกนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึกพอสมควรนะครับ สังเกตได้จากเส้นสังกติ จะคมชัด ซอกแขนลึกนะครับ ในซอกแขนก็ยังมีร่องรอยของรักเก่า ที่ยังหลุดไม่หมด มีสีเหลืองของน้ำรักที่คลุมไว้นะครับ บริเวณวงแขนก็เส้นสายเป็นธรรมชาติ เป็นลักษณะของความเก่า หัวเข่าขวา ก็งดงามนะครับเห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย หน้าแข้งเล็กคมเป็นสัน มีเส้นชายจีวรชัดเจนนะครับ ฐานบัวกับฐานสิงห์ก็เป็นธรรมชาติ เส้นสายขยุกขยิกนะครับ เราศึกษาพระเก่า ศึกษาพระที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี เราต้องเน้นในเรื่องของความเก่าเป็นอันดับแรก จากนั้นก็เน้นเรื่องของธรรมชาติ ขององค์พระ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ดูธรรมชาติของพระสมเด็จ อย่างเช่นเราดูพระสมเด็จวัดระฆัง เราก็ควรจะรู้ว่าเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง คือ มักจะมีการถนอมเนื้อพระไว้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นจุดที่เราต้อง นำมาวิเคราะห์นำมาสังเกตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง แล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นซ้ายกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่านะครับ แต่ที่เราดูภาพด้านข้าง เราจะเห็นขอบพระด้านข้างจะมี มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะครับ เป็นลักษณะของการตัดขอบด้วยมือคน พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค เนื้อพระ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบพระก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหนขอบพระเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด เนื้อพระไม่มี ความสูงความต่ำไม่มีรอยปีรอยแยก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค พระสมเด็จที่มีลักษณะหลังแบบนี้ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน โดยเฉพาะตามรอยปีรอยแยกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ มีที่มาที่ไป เพราะว่าหลังพระลักษณะแบบนี้ เป็นหลังพระของ ตระกูลผู้มีความรับผิดชอบสร้างพระชุดนี้นะครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่มีวาระสำคัญต่างๆหลายวาระ แต่ละวาระก็มีการสร้างพระสมเด็จ ไม่ต่ำกว่าครั้งละ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดังนั้น การสร้างพระสมเด็จจำนวนมากๆแบบนี้ ก็ต้องอาศัย ขุนน้ำขุนนางทั้งหลายซึ่งมีข้าทาสบริวารเป็นผู้จัดสร้างขึ้น ดังนั้นแต่ละตระกูลก็ถูกให้สร้างพระสมเด็จ ตามที่ได้มอบหมายไว้ ตามประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ บ่งบอกว่าพระสมเด็จ มีการสร้างหลายครั้งหลายวาระ และก็มี การสร้างเป็นจำนวนมากนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอยหรือไม่ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการ พิสูจน์ว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคหรือไม่ แล้วก็เป็นพระที่มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก ในการสร้างหรือไม่นะครับ การพิสูจน์แบบนี้ ก็ได้จากคำอ้างอิงโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราก็นำมา เช็คอายุของเนื้อปูนเปลือกหอย ว่าจะเก่าถึงยุคหรือไม่ น้ำยาที่เราใช้ก็สามารถทำขึ้นมาเองได้ โดยนำเอาน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วน จากนั้นก็นำมาใส่ขวดที่สามารถ หยดได้ เช่นขวดยาหยอดตานะครับ เมื่อมีแล้วเราก็สามารถ เช็คอายุของพระสมเด็จที่เรามีได้นะครับ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ไว้ เพื่อที่จะดูว่า ผลจะเป็นอย่างไร พระองค์นี้เป็นพระเก่าหรือพระใหม่ ตอนนี้ถึงจุดที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์แล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ มีอายุเก่าถึงยุคโดยการ ใช้หลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ จะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไง พระองค์นี้เป็นพระที่มีการลงรักมาก่อน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีคดมีงอ มีบิดมีเบี้ยว มีการเซตตัว บ่งบอกถึง ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ก็เป็นจุดที่ ยืนยันได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่ามีเส้นสายสมบูรณ์ ธรรมชาติค่อนข้างจะโอเคนะครับ เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ดีพอสมควร ถึงแม้จะถูกลงรักไว้นะครับ ความเก่าก็ทำให้ รักหลุดรอดออกไป สีสันของเนื้อพระที่เราเห็น ก็เป็นสีของ น้ำรักที่ถูกคลุมไว้ พระสมเด็จจะมีสีสันแตกต่างกันไป อาจจะเกิดจาก การถนอมเนื้อพระ อาจจะเกิดจากธรรมชาติในการเก็บ ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อม พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็นพระที่ มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์ ธรรมชาติโอเคนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้าน เป็นพระสมเด็จ มีใบหูข้างเดียวนะครับตรงนี้ เป็นพระที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ